จะออกไปแต่ขอบฟ้าไม่ถึง โอเคฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไม่ใช่ โอเค โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ GM Gamer Channel กันอีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะคะก็จะมาสอนวิเป็นชีสวิธีการทำชีสนั่นเองไม่ใช่ วิธีการทำอะไรอะ นำป้ายไปไว้ที่กล่องนะฮะ แต่ก่อนที่จะดูเนี่ย ย่อคลิปลงไปแล้วไป กดไลค์กดติดตามกันก่อนนะ โอเค มามามา เริ่มเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ นะฮะ มี chest มี dirt อันนี้หรือ grass block หรือ dirt อันนี้ก็ได้ หรือ grass block นะครับ แล้วก็ ดอกไม้อะไรก็ได้ที่มันสูง2บล็อกอะแต่ผมใช้เป็น peony นะครับ แล้วก็ เอ้า โอ้ย ไปทับ grass block ผมชอบใช้ grass block นะครับ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดคือ ถ้วย ป้าย รู้สึกว่าจะใช้แค่นี้นะคะ โอเค วิธีการทำนะคะ มาดูกันเลย โอเคนะครับ ไม่ใช่ อย่างแรกนะ วาง dirt ไป ตรงนี้ แล้วอย่างเช่นคุณจะเอาเป็นหีบใส่อะไรเอ่ย ใส่ GM ใส่ตัวผมละกัน ใส่ตัวผมไปเล่นกัน ไม่ใช่ GM mod ละกัน นะ โอเคฮะ แล้วก็ขุดตรงนี้1บล็อกนะฮะ แล้วก็ขุดไปอีกที1บล็อกนะฮะ แล้วก็เอาเจ้าดอกไม้เนี่ยวางตรงนี้ แล้วก็นะฮะ เอา หีบ ไปวางตรงหัวดอกไม้ปึ๊ดจะ โอ้โห นี่ฮะ ติดแล้วเป็นไง แล้วหีบก็เปิดได้ด้วยนะคะ ไม่มีติดขัด โอเค นี่อย่างนี้ มาลองมาทำแบบสูงกันดูแบบชนชั้นสูงนะฮะ 1 โอ้ย 1 2 3นะฮะ 3อย่างนี้ แล้วก็พิมพ์ไป ชึบ นะครับ โอเค แล้วก็ นี่ฮะ วางดอกไม้ บินขึ้นไป เอาวางหีบนี้เป็นไง นะฮะ แล้วบางคนนะฮะถามว่าแล้วจะวางหีบให้เป็น2อันยังไง นี่ฮะ เอาบล็อกอะไรก็ได้ จะเอาไม้อะไรก็ได้เนี่ยมาวาง เว้นตรงนี้ให้เราอยู่ตรงนี้ได้1บล็อก แล้วก็ชึด โอเคนะครับ ก็ ง่ายมากนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ เวลาเก็บของนี่จะได้จำได้นะคะว่า อันไหนเป็นอันไหนนั่นเอง โอเคนะครับ ก็ คลิปใกล้จะจบแล้วนะฮะโอเคฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีฮะพบกับรายการโอ้ย อะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับพบกับรายการโอเคนะฮะเริ่มใหม่กันอีกแล้วโอเคเริ่มใหม่เลยไม่ใช่ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจพอละเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ จะออกไปแตะขอบฟ้า แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าพม่าไม่เข้าใจ ผมร้องอะไรเนี่ยมันต้องอย่างนี้ โอ้พอแล้วพอแล้วโอเคครับนี่ skin ค่ะเป็นไง โอ้โห พอครับบ๊ายบายเย้ มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับก็บ๊ายบายสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายฮะโอเคบ๊ายบายเย้